ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่เก้าธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดสามห้าสี่ห้าเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกห้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็ หลุดนะพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่เก้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์กับบ่มาจักตัวนะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าชุดวินเพิ่นพี่น้อง เห็นบ่ครับเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก ก็ปรากฏว่ามา ห้าสี่ นะครับ มันมานำกันพี่น้องสี่ห้าห้าสี่ นะครับจับคู่ก็เลยหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ว่ากันมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ วันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับวันพุธ ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ครับแปดกับเก้าพี่น้อง ครับชุดวินเพื่อนๆพี่น้อง ครับแปดเก้าศูนย์สามสี่ห้านะพี่น้อง ครับ แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับ ครับกันศูนย์สามศูนย์สี่พี่น้อง ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้า ครับชุดวินเพิ่นได้พี่น้องเด้อแปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้านะครับ ครับจับคู่ให้มีแปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า กันศูนย์ สาม ศูนย์ สี่พี่น้อง เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ หาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม